วานาปัจเจนายนะนานาวัชชาทิโตเนโยกติกาติหิอาโตนิวานโวปะคะวาติหิเนรวิทวาทิโตเยนวาสังสัตถังตาราติจาราติวหตินิโกตามาทิเตเตนะกตาทิสันนิธานานิโยคาสิปะพันดาชีวิกเถสุจานาราคาตเสทมัญญเถสุจาชาตาทีนามิมิยาจาสมุหเถกนะคามาชนะพันธุสหายาติหิตาตทัสสถานามิโยจาอุปมาทายิตตังตานิสิตเถโรอารุตภาหุเรนายตตตาภาเวตุนาวิสมาติหิรามานิยาทิโตกันวิเสเสตระตามิสิกิยิทาตทัสสถิติวิจาตปาทิโตสีทันดาทิโตอิกาอิมัทวาทิโตโรคุณาทิโตวันตุสัตตยาติหิมันตุสัทธาทิโตนะอายุสุการาสมันตุมหิตปกติวาจเนมโยสังขยาปุระเนโมสัจจสวาเอกาทิโตทัสสสีทัสเสโสนิจันจะอันเตนิคาหิตัญจะติจะลาธารานังวิสติทัสเสสุภาทวิสตุเอกาทิโตทัสสะระสังขยาเนอัฏฐาทิโตจาทเวกตานามาคารโรวะจตุเจหิทาทาทวิติหิติโยติเยทุตาปิจาเตสามัทุปปะเทนะอัตุทาทิวัฏทิยทัตติยาสรุปานาเมกเสสวะสกิงคานาเนทัสสะทวิติจตุปัญจชาสตะอัฏฐานวกานังวิติจตาระปัญญาชาสตาสนาวายโยสุโยนันจีสมาสังทิริติตุติจตุปปะทัสสะโลโปตุตระปะทาทิจัสสะจุโจปีนาวายะธานุปปันนานิปตนาสิชันติทวาทิโตโกเนกเถจะทัสสะทัสสะกังสะกังทัสสะกานังสตังสหสัญจโยมหิยาวตาทุตริทัสสะคุนิตัญจะสกานามิหิเตสังโนโรปังวิภาเคตาจาสัพพนาเมหิปาการวาจาเนตุทากิมิเมหิตังพุทธาทิสารสาวาสังโยคันตัสสะสเนจะมายุนามาคโมทาเนอัตตัญจะปาจาทิมัจจุตรานังทีคารสาปจเยสุจาเตสุวุธิโลปาคามาวิการาวิปริตาเทสาจาอายุวันนานันจายโยวุธิอิตินามะกะเปติตากะโปอัตโมกันโดตติตาสุตังนิธิตัง ว่าตาม ปฐโมปฐมาปฐมังที่หนึ่งทุติโยทุติยาทุติยังที่สองตติโยตติยาตติยังที่สามจตุโทจตุถาจตุถีจตุถังที่สี่ปัญจโมปัญจมาปัญจมีปัญจมังที่ห้าฉัตโถฉัตถาฉัตถีฉัตตังที่หกสตโมสตมาสตมีสตมะที่เจ็ดอัฐโมอัฐมาอัฐมีอัฐมังที่แปดนวโมนวมานวมีนวมังที่เก้าทัสโมทัสมาทัสมีทัสมาที่สิบเอกาทัสโมเอกาทัสมาเอกาทัสสีเอกาทัสมังที่11ทวาทัสโมภารสโมทวาทัสสีภารสีทวาทัสมังภารสมาที่12เตระสโมเตระสีเตระสมังที่13จตุทัสโมจตุทัสมาจตุทัสสีจตุทัสมังที่14ปนรสโมปนรสมาปนรสีปนรสมังที่15โสรสโมโสรสีโสรสมังที่16สัตตรสโมสัตตรสีสัตตรสมังที่17อัฏฐารสโมอัฏฐารสีอัฏฐารสมังที่18เอกุณวิสติโมเอกุณวิสติมาเอกุณวิสติมังที่19วิสติโมวิสติมาวิสติมังที่20ติงสติโมติงสติมาติงสติมังที่30จัตตาริสติโมจัตตาริสติมาจัตตาริสติมังที่40ปัญญาสโมปัญญาสมาปัญญาสมังที่50ที่90
ที่90 นวุติ
นวุติโม นวุติมานวุติมังที่90ก็ลงมะปัจจัยสินะ ถามนอกแบบไม่ได้เลย <laughs> บริกรรม ไม่พอ ปะหูเตจะปสังสายังนินทายังจาติสายาเนนิจจโยเกจะสังสังเคโหนติเมมันตุอาทายโยปะหูเตจะปสังสายังนินทายังจาติสายาเนนิจจโยเคจะสังสังเคโหนติเมมันตุอาทายโย ปะหูเตจะปสังสายังนินทายังจาติสายาเนนิจจโยเคจะสังสักเคหุนติเมมันตุอาทโยปะหูเตจะปสังสายังนินทายังจาติสายาเนนิจจโยเคจะสังสักเคหุนติเมมันตุอาทโยปะหูเตจะปสังสายังนินทายังจาติสายาเนนิจจโยเคจะสังสักเคหุนติเมมันตุอาทโยปะหูเตจะปสังสายังนินทายังจาติสายาเนนิจจโยเคจะสังสักเคโหนติเมมันตุอาทโย ปัจจยานว่าปัจจัยทั้งหลายมันตุอาทโยมีมันตุเป็นต้นอิเมเหล่านี้โหนติย่อมลง ปะหูเตจะในอาจ มากปสังสายังจะในอาจ สรรเสริญนินทายังจะในอาจนินทาตำหนิติเตียน อติสายเนจะ ในอาจยิ่ง นิจจโยเคจะในการประกอบเนืองนิดสังสังเคจะการประสงค์กันเกี่ยวข้องกัน เพราะนั้นต้องจำอุทาหรณ์ไว้เข้าใจ อยู่ในหนังสือที่ท่านอาจารย์ท่าน รวบรวมเอาไว้เพราะฉะนั้นเราจะเข้าใจเนื้อความได้ดีขึ้น อย่างเช่น มาก มากนี่อะไร ก็ ธนวา ธนวานะ ธนวาคือผู้ มีทรัพย์ใช่ไหม ไม่ใช่มีอัดว่ามีอย่างเดียวมีอัดแฝงด้วยคือมาก มากมาก โคมา โคมา ผู้มีวัวมากนะมีวัวมากนะ สรรเสริญนะ <coughs> สรรเสริญ เสริญนี่ก็ <coughs> ลืมแล้ว เอาตำหนิก่อน <coughs> ตำหนิ จากครูมาได้ไหม จากครูมาผู้มีตา ไม่สำรวมตา อาศัยคนมีตาเราจึงได้รู้ เห็นนู่นเห็นนี่ เพราะนั้นศัพท์หนึ่งก็เยอะนะ อติสายะ นะเอา ยิ่งนะ พุทธิมานะ พุทธิมาก็ได้ พุทธิมาคือผู้มี ปัญญา พุทธิมา ใช่ พุทธิมานะ นิจจโยคะ นิจจโยคะ ก็คือภานุ มา จัน โท หรือสุริโยก็ได้ มีรัศมี เป็นประจำไปแล้วนะ สังสักขะก็ ฤทธมา ฤทธิมานะ ผสมขมิ้น ฤทธิมาฤทธิมา ให้จำอุทธรณ์ไว้ สรรเสริญนี่อะไรเฟล ตัวไหนดี ตระกูลนะ กุระ กุระ วาก็ได้ นะ ใช่ชาติมาก็ได้ มีชาติ จำอุทธรณ์ไว้จะได้ รู้พอแปลปุ๊บโอ้ อะไรเนาะอัดแฝง จะได้อรรถรสขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นถึงพร้อมด้วยอรรถถึงพร้อมด้วย พยัญชนะไม่ใช่แปลงเดียวนะ แปลงเดียวแต่ก่อนมันก็เท่แล้วนะเฟล โอ้แปลงสือได้แล้วไหนได้ ยังเป็นช้างตาบอดอยู่เลย ไม่เข้าใจอรรถนะ ก็ฝึกเอานะครับฝึกเอาอย่างนี้ได้เนื้อหาสาระยิ่งขึ้น